โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องฉันจะเล่นเกมหรือไอเพเกมนะครับ กับเกม พับจี เอ้ย พับจี นะครับ วันนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะ โอ้ยเล่นเองตบเองก็ได้เว้ยมุก เออ ไม่มีคนเล่นด้วยอ่ะไม่มีใครเล่นกับผมไม่มีใครเล่นกับผมอ่ะเออไม่เอากดคนเดียวดีกว่า เอาเจอแล้วโอ้โหเจอห้องไว้ไว เฮ้ยน้องคิงคอง เฮ้ยน้องตัวเฮ่ก็มีนี่วะ เกาะเกาะเกาะอยู่บนอะไรนะเกาะอยู่บนวัดเหรอใช่ไหมไม่ใช่หรอ เอาสวัสดีวัยรุ่นชาวชเวดากองทั้งหลาย คุณให้ผมนำโดดถือว่าเป็นการนำโดดที่มีเลิก เพราะคุณจะอยู่ไม่ถึงห้าทีคุณจะตาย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 แน่นอน โอ้โห ให้ตายเถอะโรบินโทรศัพท์นี่โคตรแรงเลย ผมบ้าไปแล้วมันจะมันจะทำไมมันแรงอย่างนี้ โอ้โห ภาพอือหือ โอ้โทรศัพท์ตัวเองโอ้โหโคตรเร็วแรงเลยโอ้โหโอ้โอ้โอ้ my god โทรศัพท์โอ้โอ้ค้างค้างค้างโอ้ยังเล่นได้ต่อก็จัดไป รอซอสอะไรล่ะ เกมนี้ลงมาถึงพื้นเราต้องหาอะไรเป็นอันดับแรกเราต้องหาปืนใช่ต้องหาปืนโอเคเข้าห้องนี้ก่อนเลยโอ้โหได้อะไรโอ้โหไม่ได้เรื่องสักอัน โอ้โห ไอเราก็เพิ่งเล่นใหม่เนาะเฮ้ยได้หมวกสองโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยได้ปืนได้ลูกโม่เอามาทำอะไรเนี่ยโอ้ไปทั่วไปทั่วแล้วโอ้ คูณสี่คูณสี่กับอะไรเป๊ปซี่เป๊ปซี่กระป๋องหนึ่งโอ้ยังยังดียังดียังดี อ้าวทำไมโดดไม่ได้ล่ะอ๋ออ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เข้าบ้านต่อเข้าบ้านต่อมีอะไรบ้านนี้มีอะไรบ้านนี้มีอะไรมีปืนไหมมีปืนไหม เก็บยาก่อนเออเฮ้ย เอ็ม โฟร์ ปืนมาตรฐานใครเจอก็ เอ็ม โฟร์ ถามอะไรก็ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ อันดับแรกไม่รู้มันมีอะไรดีนะครับ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ไว้ก่อนใส่คูณสี่เราไม่ชอบนะเราต้องไปหาโฮโลไม่ก็ red dot เพราะผมไม่ถนัดเพราะผมไม่ถนัดคูณสี่เอ้ยพูดติดอะไรเนี่ย นี่ครับฟาร์มต่อฟาร์มเรื่อยๆฟาร์มเรื่อยๆนะครับ เกมนี้ฟาร์มเรื่อยๆยังไงโอ้ยเก็บเก็บยาเก็บยาพาราก่อนเก็บยาพาราก่อนเออเก็บยาพารา ยาพาราวาซาน โอเค ตรงนี้มีอะไรมั่งปืนพกโอ้โหเอามาทำไมนะเอามาทำไมนะทำไมไม่ทิ้งทำไมไม่ทิ้งโอ้โหค่อยทิ้งค่อยทิ้งค่อยทิ้ง <laughs> เก็บทิ้งเก็บทิ้งเก็บทิ้ง โอเคได้ยูซี่มาบอกหนึ่ง โอเคยังดี โอเคโอเคยังไงต่อเออก็ฟาร์มต่อดีกูก็พูดโง่ๆเนาะ ขออภัยที่ใช้คำหยาบนะครับ โอเคเดินเดินเดินสำรวจเอ้ยได้เกาะหนึ่งมาเออยังดี ยังดีได้เกาะโอ้โหร่วงลงบ้านเลือดไม่ลดถือว่าดี หันมองก่อนหันมองก่อนมีคนไหมไม่มีนะ เออโดดเข้าไปเอ้ยเจอถังน้ำมันอย่าอย่าอย่าเย็นอย่ากดยิงเชียวนะกู กดยิงนี่ตายนะ ออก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  โอเค เกมนี้ต้องอยู่กับเพื่อนนะครับเราต้องแบบอยู่ใกล้เพื่อนไว้แต่ตอนนี้เหมือนเราจะแยกจากเพื่อนนะเหมือนเราจะโชว์ความกากเพื่อนให้เขาเห็นนะ เออ เข้าก่อนเข้าบ้านก่อน บ้านนี้มีอะไรดี อุ้ยที่ที่อะไรนะปลายกระบอกปืนอะไรวะ มันจะเป็นที่ลดแรง recoil ใช่ใช่แน่เลย โอเค เดี๋ยวขึ้นชั้นบนเดี๋ยวขึ้นชั้นบนชั้นบนมีอะไร ชั้นบนมีอะไรมีอะไรหันมองก่อนเผื่อมีคนเอ้ยไม่มีเอ้ย เป๊ปซี่กระป๋องหนึ่งลูกระเบิดหนึ่งลูกอือ อะไรไอ้ปืนพกไม่เอามีแล้ว ปืนพกมีแล้วไม่เอาแล้ว ไอ้ลงดีเออ ลงลงลง ฟาร์มต่อฟาร์มต่อบ้านนี้มีอะไรเฮ้ยบ้านนี้มี holo เราเราเก็บมาแล้วไม่เป็นไร โอเค เข้าบ้านนี้ไอ้บ้านนี้มีคนฟาร์มแล้วเราเราฟาร์มแล้วใช่ไหมลืม โพชิงกิมันมีที่หลายฟาร์มมันมีที่หลายไอ้มันมีหลายที่ที่ฟาร์มนะครับผมเพิ่งเล่นจริงๆนะผมผมไม่ผมไม่ได้ fake อะไรนะผมเพิ่งเล่นมาได้ประมาณห้าหกเกมเองเออโดดลงบ้านก่อน เออเช็คแผนที่ก่อนเราอยู่ในวงไหม เช็คก่อนเช็คก่อน เข้าบ้านนี้หาของมีอะไรมั่ง ขึ้นชั้นสองก่อน โอเค ไม่มีกระเป๋าสองไม่เอาหรอก ยังไงดียังไงดียังไงดี ยังไงดียังไงดีไปทางไหนซ้ายหรือขวาไปข้างหน้าจะดีกว่า โอเคบ้านนี้โอถังน้ำมันอีกแล้ว เป็นอะไรที่ดีมากเลยแต่เราแต่แต่เราอย่าไปยิงกันเชียวนะยิงเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยนะ ชั้นนี้มีอะไรโอ้ชั้นนี้ชั้นนี้มีกระสุนเอ้ยมีน้อยหน่าลูกหนึ่ง โอเคได้ผ้าพันแผลมาถือว่าดี หันมองก่อนมีศัตรูไหมเช็คไปงั้นแหละเอาจริงเล่นไม่เป็นหรอก หนักกว่า Warzone ด้วยซ้ำ ดิดิช้ำว่าสั้นพูดอะไรของข้าเนี่ยพูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> เอ้ย ดูก่อนเออฟาร์มไปเรื่อยๆครับเราไม่รีบนะเราไม่รีบ เข้าบ้านนี้ก่อนมีอะไรเอ้ยมีหมวกหนึ่งไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรามีแล้วไม่เอา เอ้ยมีระเบิดควันถือว่าดีถือว่าเยี่ยม ดีเลยดีเลย ถังน้ำมันไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่งไม่ยุ่ง พันท้าย พันท้ายของ เอ็ม โฟร์ ใช่ไหม เราเราน่าจะมีแล้วแหละถ้าเกิดไม่มีมันมันจะให้เราเก็บใช่ป่าวะน่าใช่แหละผมตั้งเก็บอัตโนมัติ โอเคลงก่อน หลังนี้หลังนี้เคลียร์ เช็คบ้านนี้ก่อนมีอะไร เอ้ย บ้านนี้มีกระสุนยูซี่ ไหนเพื่อนไปไหนกันแหละ เพื่อนอยู่นู่น โอ้โห เพื่อน เราต้องอยู่ใกล้เพื่อนนะ เกมนี้เป็นเกมที่เราแบบ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดเรา เออ เออรวมกันเรารอดแยกหมู่เราตายนะ อืม ต้องใช้คำนี้เลย เฮ้ย เพื่อนเราเก่งเกิน เกินไป เพื่อนเกินไป เกินไป อาจจะเก่งไปแล้วนะเพื่อน โอ้แม่เจ้าตรงนี้มีอะไรให้เราฟาร์มมั่ง เอ้ย คน เฮ้ย บอท โอ้โห โคตรดีใจได้ยิงบอท
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ดีใจตายเลยได้ยิงบอท โอ้โห โคตรดีใจเลย โอ้โห ดีนะเป็นบอท แค่บอทยังไม่เห็นนะคิดดู โอ้โห ถ้าเป็นคนเขายิงเขายิงเราตายไปแล้ว โอ้ เข้าบ้านนี้ก่อนมีอะไรให้เราฟาร์มมั่ง เฮ้ย มีอะไรอ่ะ เอ้ย เกาะเวลสอง smoke โอเค ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดี ถือว่าดี ไม่เอา red dot ไม่เอา ไม่ใช้ ไม่ชอบ โอเค เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้าดีกว่า เราต้องหันมอง เราต้องหันมองรอบๆด้วยนะว่ามีใครหรือเปล่า เฮ้ย เอ้ย สไปเดอร์แมน กูไม่อยากเป็นสไปเดอร์แมน กูไม่อยากเป็น ไม่เอา ยิงก่อน ยิงก่อนก็ได้ เออ ต้องยิงมันก่อน ต้องยิงมันก่อน เราจะเอาของอย่างมันไง เราของมัน drop หมดพอดีกระสุนปืนอยู่ที่กูหมดพอดี หมดพอดี หมดพอดี เออเฮ้ย มันมุดซ้ายหนี ยิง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  เฮ้ย มันบล็อก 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 เอ้ยเอ้ยโด โด โดก่อนเลย โดก่อนเลย เออ อย่างชอบเลยโดของเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย ใครยิง ใครยิง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเสียอ้าว ใครเอ้ย ขับรถจะมาชนเฮ้ย เอ้ย อะไรครับเนี่ย อ้าว น็อกน็อกว่าไงเทวดาตัวน้อย อ้าว ไปแล้ว โอ้ รถระเบิด
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ตาย โอ้ ขับรถมาชนเลย ไอ้เรากำลังเก็บของมันเพลินอยู่อะไรวะ งงเลย โอ้ งงสิครับ งง ขับมาชนเฉยเลย ดีไม่โดนหลบหลังต้นไม้ทัน โอ้ เศร้าเลย เกือบจะเศร้าแล้ว เกือบจะกลายเป็นกล่องแล้วไหมล่ะ โอ้ พ่อหนุ่มเทวดาตัวน้อย หิวคิว <laughs> หิวคิว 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 ไอ้พวกหิวคิวพวกนี้ เออ อยู่ดีๆกันไม่เป็น ของเต็มเอาอะไรไม่ได้แหละ อันนี้มีอะไรมั่ง ต้องการกระสุนยูซี่แบบกระสุนยูซี่จะหมดแหละ ดูดิ ดูดิ โอ้เราไม่กี่นัดเอง ว่าไงเพื่อน มีกระสุนให้เราไหม เพื่อน ฮัลโหล เพื่อน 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 กูไม่ได้เปิดไมค์ พูดเหมือนกันเลย <laughs> กูไม่ได้เปิดไมค์ กูไม่ได้เปิดไมค์ ไม่ได้เปิดไมค์ เปิดไมค์ไม่ได้ เพราะไมค์ในคลิปมันจะไม่ได้ยิน เข้าใจไหม เคนะเพื่อนเค อย่างชอบเลยขับรถมาชน โอ้โห โอ้ โอ้โห พ่อ พ่อเทวดาตัวน้อย เฮ้ย อย่างชอบ เฮ้ย <laughs> โคตรชอบเลย เอ้ยเอ้ยเอาเก็บของก่อน เออ อย่างชอบ โคตรชอบเลย ไอ้เพื่อนยิงไป ยิงไป เรา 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 เอ้ย รถ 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 เอ้ย รถ รถ โอ้ย พ่อเทวดาตัวน้อยอีกแล้ว โอ้โห เป็นไง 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 ยูซี่ ยูซี่ เป็นไง โอ้โห
มีอีกไหมไอ้งามไส้ อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก ขยี้ ขยี้พี่ไม่
ไอเราก็อยู่เฉยๆขี่รถมาให้เรายิงคืออะไรครับเนี่ย โอ้ งงดิ งงดิสองรอบแล้วอะ เออ ขี่รถมาให้ยิงเฉยเลย สงสัยอยากเป็นเทวดาตัวน้อยกันจริงๆเลยนะ ผมเพิ่งเล่นจริงๆนะ ผมเพิ่งเล่นจริงๆนะครับ หนูเพิ่งเล่นจริงๆนะ ดูเวลหนูก็รู้แล้วนะว่าหนูเพิ่งเล่นน่ะ หนูเพิ่งเล่นจริงๆนะคะ หนูเพิ่งเล่นนะ เพิ่งเล่น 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 เพิ่งโหลดมาได้ไม่กี่เกมเองนะ หนูเพิ่งเล่นจริงๆนะขอโอ้ย เสียงปืน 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 โอ้ย เบอร์สามน็อก เฮ้ย เฮ้ย เวรกรรมแล้ว สถานการณ์เกมตึงเครียดแล้วตอนนี้ ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า มันอยู่ข้างหน้า สโมกก่อน ไปช่วยเบอร์สาม เออ เบอร์สามเนี่ยมา กดสโมก เอ้ย ไม่ใช่กดชุบ สโมกบ้าอะไรล่ะ เออ อยู่มันอยู่ข้างหน้า เพื่อนมันอยู่ข้างหน้า มันอยู่ข้างหน้า จะได้ยินไหม คงได้ยินแหละ เออ โอเค โอเค ถอยก่อนแหละ ใครไม่ถอยข้าถอยก่อนนะคนหนึ่ง เออ ถอยก่อน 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 เดี๋ยวมันจะมาฆ่าซะก่อน โอ้โห เอาซัดไปเลยป่องหนึ่ง ก่อนตาย ไม่รู้จะตายตอนไหนก็ไม่รู้ คาน คาน แม่ทำทรงเป็นเล่นเป็น เป็นซะที่ไหนล่ะ ยิงได้ยิงดีจริงๆนะ ยิงจนเพื่อนน็อกเลย เฮ้ย เบอร์สามใจเย็นใจเย็น มันเดินมาแล้ว มันเดินมาแล้ว เดี๋ยว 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 เป็นไงดูนะ นะโมพุทธายะ โอ้โห เรียบร้อย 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 เพื่อนยิงมัน เออ สวย น็อกไปดิ เออ ตอนนี้สถานการณ์เกมตึงเครียดครับ มือใหม่หัดเล่นกับมือเทพการ อ้าว เพื่อนยังไง สโมกไม่ต้องปาแล้ว เอ้ย ไม่ใช่สโมกดิระเบิด เออ สวยเพื่อนสวย สวย สวย เออ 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 โมโลทอฟ เผา เผา โอ้ โอ้ย ระเบิดขวดเผา กูตาย กูตาย เบอร์สามชุบหน่อย เบอร์สามชุบหน่อย เบอร์สามชุบ เบอร์สามชุบ ชุบผมหน่อย เออ <laughs> เป็นการหัวเราะที่เฟกมากเอ้ย สวัสดีครับ ช่องฉันจะเล่นเกมขอจบคลิปเป็นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปฝึกฝีมือมาใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ